Honda FREED นะครับ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะครับ มีข้างวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะฮะ คันนี้กำลังสงสัยอยู่ เสียงคอมแอร์ เสียงคัสคอมแอร์มันตัดต่อรัวๆเลยอะ งงอยู่ เมื่อกี้เปิดฝากระโปรงฟังก็ไม่เจอ ขึ้นรถมาจะเจออะไรวะงง อ่ะ โอเค คันนี้มาไกล ขับมาจากระยองเลยนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ อ่ะ ก็ FREED นะครับ โรคประจำตัวนะฮะ อืด เร่งแซงไม่ออก มีแต่เสียง ล้อไม่ไปนะฮะ <laughs> แล้วก็เกียร์เปลี่ยนไวนะครับ โอเค ก็แก้ให้ครบหมดแล้วนะฮะ ขอเพิ่มอุณหภูมิแอร์ก่อน อ่ะ โอเคมา เดี๋ยว speed test กันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป คันนี้เดิมสนิทเลยนะ เดิมยันท่อเลยนะ น้ำมันโซฮอลเก้าห้า ก่อนทำน่าจะอืดน่าดูอ่ะ ไปยาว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  ยาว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 โอ้ อ่ะ โอเค อ่ะ ก็ เหมือนเดิมครับ Honda FREED ถ้ามีปลายท่อสักใบก็จะดีกว่านะฮะ มันก็จะลื่นกว่าไม่อั้นแบบนี้นะฮะ คือถามว่าท่อเดิมจูนได้ไหมจูนได้ครับ ถ้าถามว่าวิ่งดีไหมก็วิ่งดีกว่าเดิมเยอะครับ นะฮะ โอเค ก็ แล้วก็สมมุติจูน เก้าห้า ไปนะฮะ ถามว่าเติม อี ยี่สิบ ได้ไหม เติมได้นะครับ เติมได้ปกติเลย เพียงแค่ วิ่งไม่ดีเท่าน้ำมันที่จูนไปเท่านั้น ก็คือไม่ดีเท่าโซฮอลเก้าห้า นะฮะ ในทางกลับกันถ้าจูน อี ยี่สิบ ไป ก็เติม เก้าห้า ได้ปกติ เก้าห้า เก้าหนึ่ง ได้ปกติครับ แต่ก็จะวิ่งไม่ดีเท่าน้ำมัน อี ยี่สิบ ที่จูนไปแค่นั้นเอง นะฮะ โอเค ก็ P-Tuned นะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาท นะฮะ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำแล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็ทั้งสี่ช่องทางก็ แนบเบอร์ไว้หมดแล้วนะฮะ ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็ส่งงานสำหรับ FREED โปร ห้าพัน นะครับ จูนน้ำมัน โซฮอลเก้าห้า นะฮะ คันเร่งลึกหน่วงอืดเร่งแซงไม่มีกำลังเกียร์เปลี่ยนไวแก้ให้หมดแล้วนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ